ช่วงตีท้ายครัว
นะฮะเดี๋ยวอีกหนึ่งความสามารถคือต่อยมวยอ่ะขอเชิญครูมวยนะครับครูมวย
สวัสดีค่ะจีจ้า
ครับเอาอะไรเนี่ย
จีจ้า
โผล่มาตอนไหนล่ะ
ตีลังกาโชว์เลย
ไปรู้จัก
ได้ยังไงไปรู้จักกันได้ยังไงคะ
ก็เล่นละครด้วยกันค่ะ
น้องเป็นหญิงเดียวอุปกรณ์รวมค่ะน้องทำได้ทุกอย่าง
เล่นด้วยกันในละครคงกระพันนา
ใช่
บู๊ขนาดนั้นเลยเหรอ
บูเยอะ
เยอะค่ะในเรื่องจ้าเป็นหมวดจ๋าหมวดจ๋าที่คอยต้องคอยดูแลเป็นพี่เลี้ยงเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะคุ้มครองเขา
ก็เลยได้สอนกันบ้าง
ก็มีค่ะมีไปซ้อมยูยิสูด้วยกันมีมีซ้อมเตะซ้อมอะไรด้วยกันซ้อมคิวบูด้วยกันด้วยค่ะ
ขอโชว์ท่าสักนิด
สักนิดนึงได้ไหมสักท่าสองท่า
สอนท่าเตะนะท่าเตะท่าเตะ
ถ้างั้นเดี๋ยวกูโกยืนเป็นเป้า
อย่าเลยพี่
หนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บวัดเตะ
เออ
อะไรอย่างงี้เป็นเด็กหัวเร็วอะค่ะ
เอาบ้างเอาบ้างได้ไหมอยากทำบ้างได้ไหมสอนหน่อยสอนหน่อยยังไง
แต่เมื่อกี้ที่เห็นเต้นเรารู้สึกว่าเก็บได้ทุกเม็ดเลย
ขอขอหน่อยขอหน่อยยังไงยังไงก่อนท่าท่าเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้
หนึ่งค่ะเตะกวาดปุ๊บ
เจ็ดข้างนี้เหรอ
ค่ะเตะกวาดเตะกวาดไป
นี่เหรอ
เตะกวาดเตะกวาดเตะกวาดให้น้องน้องใหม่ว่า
นี่เหรอ
ทีทีที
ทำได้นะ โอเคนะโอเคนะ
ไม่ใช่จระเข้ฟาดหางนะ
อันนี้คืออะไรวะเหมือนข้องูข้องาเมื่อกี้เนี่ย
นี่ถามเขาเยอะอย่างอย่างที่คนเขาเมาจริงไหม
ไม่เห็นจะเยอะเลยคือจะมีต้องบอกว่าหยุดกินบ้างได้แล้วในกองเนี่ยจะต้องแบบ คือจะสังเกตว่าว่าช่วงนี้เขาจะไม่คงที่อะช่วงนี้เริ่มบวมเริ่มอ้วนแล้วนะผอมว่าช่วงนี้ผอมประมาณหนึ่งพองอีกละอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือจะมีช่วงที่แบบน้องต้องลดน้ำหนักแล้วหันมาอีกทีนึงคือพี่ในกองอะหันมาอีกทีคือน้องก็มาแล้วอะต้องได้ไข่มาเรียบร้อยแล้ว
แต่นางก็กินได้ตลอดนะเพราะว่าแต่ว่าเพราะนางเต้นนางออกกำลังกายตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
นอนดึก
ตอนนี้ห้าสิบ
ไม่โอ้อะ
ไม่ใช่อันนี้ถามวาวาถามวาวาไม่ได้ถามพี่โห
ครับเชิญดูถามสบาย
ค่ะงั้นก็เดี๋ยว พูดถึงเรื่องกินเดี๋ยวว่าไปทำกับข้าวให้กินกันดีกว่า
โอเคโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวไปทำอาหารกินกันไป
ต่อจากนี้ทุกๆนาทีฉันขอมีแต่เธอไม่ว่าอะไรที่ต้องเจอถ้ามีเธอฉันไม่หวั่นไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายพร้อมรับมือและยิ้มให้กับมัน แค่ทุกนาทีของฉันนั้นมีเธอ
หน้าตาดีนะแถมร้องเพลงเพราะอีกต่างหากนะพี่โอ๋เนาะ
สวัสดีค่ะ น้องไต้ฝุ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ด้วย
คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องวาวา
เดี๋ยวมาคุยกับน้องไต้ฝุ่นแต่ว่าในช่วงนี้ข้างหลังเราก็จะทำอาหารไปด้วยจะทำอะไรฮะจะทำอะไร
ทำอะไรคะเมนู
เมนูเป็นซุปไก่
ซุปไก่ทำไมต้องซุปไก่
เพราะว่าชอบทานตั้งแต่เด็กแม่เขาทำให้ทาน
อืม
แล้วก็ ซุปไก่เนี่ยจะดีมากตรงที่เวลามันข้ามวันแล้วมันจะยิ่งข้นแล้วมันยิ่งอร่อย
มีเขาเรียกอะไรมีประโยชน์
มีประโยชน์ และทานผงทานผักทุกอย่างได้เลย
เมนูต้มๆแบบนี้นะครับต้องเหมาะกับหม้อใบนี้เพราะว่าเป็นหม้อแบบเคลือบไทเทเนียมมาพร้อมกับฝาแก้วเวลาปรุงอาหารก็จะสะดวกนะครับเพราะมองเห็นภายในหม้อด้วยอย่างชัดเจนที่สำคัญมีรูระบายไอน้ำน้ำไม่ล้นหม้อ
ค่ะ
มาคุยกันต่อฝั่งนี้นะครับน้องไต้ฝุ่น
ครับผม
รู้จักกันได้ยังไง
ก็ละครนี่แหละครับ
เรื่อง
คงกระพันนารีครับผม
คงกระพันนารี
ครับผม
แล้วมีเล่นดนตรีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีครับก็คือจริงๆแล้วดนตรีเป็นสิ่งที่เราชอบกันอยู่ในกองอะไรครับครับผมก็จะเอา
ก็จะมีพี่ชาย
ชาตโยดม
ชาตโยโดมมี
เคนภูภูมิ
มีพี่มิก
ก็ดีกีตาร์ร้องเพลงกันในกอง
ใช่ครับ
เพลินๆอย่างนี้
ว่างๆนี่ไม่ทำอะไรนะเปิดเพลงเต้นลีลากันสองคน
ใช่ครับ
ใช่หัดลีลา
เดี๋ยววันนี้จะให้เต้นเดี๋ยววันนี้จะให้เต้นด้วยถามคนนิดหนึ่งมาว่าคงกระพันนารีใครเล่นเป็นใคร
ไต้ฝุ่นเล่นเป็นใครคะในเรื่องนี้
เล่นชื่อว่าแดงมะกล่ำครับผม
ชื่ออะไรนะคะ
แดงมะกล่ำ
ทำไมต้องแดงมะกล่ำ
ก็คือเป็นลูกของดำมะกอก
จริงเหรอไม่จริง
ดำมะกอกคือพี่ชายชาตโยดมครับก็คือคือดำมะกอกมีลูกชื่อแดงมะกล่ำครับผมก็คือคือจะเป็นคู่พ่อลูกที่เขาเรียกว่า เลี้ยงกันด้วยเงินไม่ไม่ได้เลี้ยงด้วยความอบอุ่นอะไรสักเท่าไหร่
เป็นตัวร้าย
เป็นตัวร้ายครับ
แล้วอย่างอย่างอย่างจีจ้า
จ้าเป็นหมวดจ๋าค่ะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทของของเคนภูมิภูมิหมวดนัทค่ะแล้วก็เป็นคนที่ต้องเป็นพี่เลี้ยงประกบเด็กดื้อในเรื่อง
นี่ก็คือ
นี่ก็คือวาวา
เล่นเป็นใคร
เรื่องเป็นใคร
เป็นแอร์พอร์ต
แอร์พอร์ต
ทำไมชื่อ
แอร์พอร์ต
เรื่องเนี้ย
ชื่อน่ารักเนาะดูแบบแบบ
คงกระพันนารีเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับไสยศาสตร์ครับ
เหล็กไหล
เหล็กไหลครับผม
เรื่องของเหล็กไหลอะไรเงี้ยความลี้ลับ
คงกระพันอยู่ยงคงกระพัน
ใช่ครับ
ใครเป็นคนอยู่ยงคงกระพัน
ก็คือคนผู้
อ๋อเหรอ
ก็คือในเรื่องจริงๆมันเหมือน feel สไปเดอร์แมนที่แบบแมงมุมกัดปุ๊บเลือดโอ้ทุกอย่างแข็งแรง
แล้วอะไรกัดหนูในเรื่อง
คือเหล็กไหลกัดเข้าไปข้างใน
ไม่ใช่
พ่อ
เหล็กไหลกัด
พ่อเอาเหล็กไหลใส่เข้าไปในตัวร่างกายก็เลยแบบเป็นแบบเหมือน superwoman
คงกระพัน
คือ
คงกระพัน
บรรยากาศในกองดีกว่า
เขาเขาบอกว่าเป็นคนเอ่อมีแบบพวกบ้ากล้าม
ต้องบอกว่านักแสดงทุกคนค่อนข้างจะ healthy มากพอสมควรค่ะก็มีใครนะ
อย่างใครบ้างบ้ากล้าม
เคนภูภูมิ
เคนภูมิแน่นอน
พี่เก่งชาติชาย
อืม
นี่ด้วยจ้าด้วยน้องก็น้องก็
น้องก็บ้าเหมือนกัน
ไม่น้องไม่บ้ากันแต่ว่าน้องก็ healthy ด้วยตามพี่พี่เอ็มอ่ะพี่นัน
อุ้ย หลายคนเลยเนาะ
แล้วก็มีค่ะพี่มิก
พี่มิกวร
ทุกคน
มิกบ้าพุงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ตอนนั้น
บ้ากล้ามเหรอ
ใช่ตอนนี้ตอนนี้เขาตามใจพี่เบนตอนนี้ตามใจพี่เบนตอนนี้กินเป็นเพื่อนพี่เบนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนพี่เบน
ใช่ใช่อาหารหลักของเราคือกล้วยหอมยำทูน่าไก่อะไรนะไข่ต้มอกไก่
โอ้สบายเลยงั้นในกล่องก็กินเหมือนเหมือนกันสิก็ไม่ได้ยากอะไร
ใช่ค่ะพอบ่ายสามปุ๊บอ่ะเอาเคนเอาไข่ต้มไหมเจ้าไข่ต้มไหมอะไรเงี้ยทุกคนจะมาแล้วว่าเอาไข่ต้มไหมอะไรเงี้ยก็จะแบบกินง่ายๆกัน
แม่ขอชิมหน่อย
เดี๋ยวไปถามแม่บ้างแม่ครับลูกเข้าวงการนี่ ชอบไหม
สนับสนุนไหมครับ
สนับสนุนไหม
ก็ก็ถ้าเขาชอบเราก็ต้องชอบตามเขาอะค่ะ
อ๋อแม่ไม่เคยออกรายการมาก่อนเลยเนอะ
ไม่เคย
นี่ครั้งแรกเนอะ
ดูข้อมูลคุณแม่ชอบแล้วก็สนับสนุนน้องน้องวาวาตั้งแต่เด็กๆเลยให้ทำกิจกรรมทุกอย่าง
คือเขาแม่สนับสนุนทุกอย่างที่วาอยากทำสมมติว่าวาไปดูยิมนาสติกเห็นเขาเล่นริบบิ้นสนุกสนุกแล้วแบบก็อยากเล่นแม่ก็ให้ไปเรียนแต่เขาก็จะดุนิดนึงเขาจะแบบว่าตัวเองเป็นคนเลือกนะอยากเรียนนะก็ต้องทำให้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยติดนิสัยตรงนี้ว่าถ้าจะทำอะไรก็คือต้องทำให้ดีที่สุด
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพักก่อนเราจะชิมอาหารกันก่อนเสร็จยังครับแม่
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะฮะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าอัปเดตเรื่องความรัก ที่ต้องคุยด้วย
พี่ขอถามเลยได้ไหมเรื่องความรักของหนู
เบรกหน้าไหมคะ
เบรกหน้านะหนู
โอเค
คือพี่เจาะลึกเลยนะ
เออดีมากดีมากดีมากโอเคขอบคุณแม่ก่อน
ประเด็นนี้กันนะ
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณแม่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวกลับมาครับ
อันนี้เขียนว่าโชว์ใจคิส darling
darling อะ
darling สวยและเซ็กซี่ที่สุด
ต้องต้องมีคิด
เออต้องมี
ถ้าทำอย่างเงี้ยต้องมีคิด
ถามผู้ชาย
ถามอินดี้ถามอินดี้
ถามอินดี้ดีกว่า